สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันท์ ห้วยทองนะคะ รหัสนักศึกษา 655246120 ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การพยาบาลทารกแรกเกิดค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะที่ preterm นะคะ ก็จะมีของโรค RDS ค่ะ ซึ่ง RDS นะคะก็คือ ซึ่ง RDS อ่ะ มันเกิดจากว่า ในถุงลมอ่ะ ในปอดอ่ะ มันสร้าง สาร surfactant อะได้ไม่เพียงพอ ซึ่งมันเริ่มสร้างที่ 22 week ค่ะ แล้วมันอาจจะเพียงพอตอนที่ 37 นี่แหละ 37 ที่เพียงพอเป๊ะๆเลยเพียงพอเนาะ แต่อันนี้กลายเป็นว่าเด็ก preterm มันเกิดก่อน เท่ากับว่าสาร surfactant มันยังสร้างได้ไม่สมบูรณ์ ก็เลยทำให้ถุงลมอ่ะมันแฟบ ค่ะ แล้วคราวนี้อาการโนก็จะมีเรื่องของ blood gas ค่ะ จะมีCO อ่ะ CO2 อ่ะที่สูงเพราะมันคั่ง แล้วก็ออกซิเจนเนี่ยน้อยค่ะ อาจจะมีเรื่อง acidosis ด้วย pH สูงค่ะ แล้วก็มีหายใจเร็วนะคะ มากกว่า 60 ครั้ง แล้วก็มีเขียวด้วย เขียวทั้งตัว cyanosis นะคะ แล้วก็หายใจมีเสียงคราง ก็คือมีเสียง grunting แล้วก็มีปีกจมูกบาน การพยาบาลนะคะ ก็คือให้ออกซิเจนที่เป็น CPAP ที่มีแรงดันสูง ควบคุมอยู่ที่ประมาณ 88-92% นะคะ แล้วก็อาจจะต้อง ให้ยา ATB ด้วยค่ะ แล้วก็การป้องกันนะคะ ก็อาจจะให้ยาการป้องกันเนี่ยก็คือกรณีที่ว่า อุ้ยแน่ๆแม่อาจจะมีการคลอดก่อนกำหนดแน่ๆ เขาก็เลยจะต้องไปฉีดยาเป็นยาเด็กซ่าสเตอรอยเป็นยาสเตียรอยด์อะค่ะ ฉีด ค่ะ ต่ำกว่า 34 วีก็จะฉีดเนาะ ภาวะแทรกซ้อนเนี่ย การฉีดออกซิเจนนานๆ การให้ออกซิเจนนานๆเนี่ยก็เกิดพิษได้นะคะ แล้วก็สามารถอากาศรั่วในปอดได้ มีปอดอักเสบได้ ต่อไปค่ะก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับ พิษของออกซิเจนค่ะ ก็คือเป็น BPD ค่ะ BPD นะคะ จะเป็นเกิดจากว่า มัน ออกซิเจนนะมันใช้แรงดันมากๆอ่ะ แรงดันมากๆ มากๆ มากๆ เนื้อเยื่อปอดมันถูกทำลายใช่ไหมคะ จากออกซิเจนเวลานานนี่แหละ นานนานมากกว่า 1 เดือน 30 วันเนี่ย มากกว่า 1 เดือนหรือ 30 วัน แล้วคราวนี้มันก็ให้แรงดันสูง คราวนี้เกิดกลายเป็นว่า ปอดมัน injury อ่ะ ปอดมันบาดเจ็บอะค่ะ ก็เลยมีหนองมีน้ำอยู่ในปอด พอมีหนองมีน้ำอยู่ในปอด มันเลยทำให้กลายเป็นว่า น้ำท่วมปอด แล้วก็ปอดทำงานได้ลดลงถูกไหมคะ ก็เลยทำให้มีการแลกเปลี่ยนแก๊สอะลดลงนะ แล้วก็เลยจะมีการว่าปอดแฟบแล้วก็เป็น hypoxia ได้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้ เลยยังแบบว่าพอมัน hypoxia อีกรอบ มันจะถอดเครื่องหายใจก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เลยอาจจะต้องมีการปรับ ก็คือการรักษานะคะ ก็คือก็ให้ยา dexa นั่นแหละค่ะ แล้วก็ยาขยายหลอดลมเนาะ แล้วก็เคาะปอด suction ค่ะ เพราะมันมีหนองมีน้ำค่ะ แล้วก็ ATB แล้วก็มีให้ยา Lasix กำจัดน้ำด้วย เพราะว่ามันมีน้ำท่วมปอดไง ต่อมาก็คือ give ออกซิเจนให้มากกว่า 95 ไม่ต้อง ก็ต้องตรวจ blood gas ทุกวันนะคะ เพื่อจะได้ปรับออกซิเจนให้กับน้องได้ถูก มันจะได้ไม่ต้องเกิดพิษ ด้วยค่ะ ควบคุมการให้แรงดันนะคะ แล้วก็ให้น้องทานอาหารได้เพียงพอ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโรคของ Apnea ค่ะ ของ apnea นะคะ apnea ก็คือจะเป็นของ apnea จะมีอาการ 3 อย่างคือ มีการที่ apnea ไปนานมากกว่าหยุดหายใจประมาณ 15-20 วิ แล้วก็มี heart rate ที่ น้อยกว่า 100 ค่ะ แล้วก็มี cyanosis เขียวทั้งตัว นะคะ ซึ่งสาเหตุของ apnea เนี่ย มันสามารถเกิดได้ทุกอย่าง คือแค่เด็กเป็น hypo สมมติว่าเด็ก hypothermia เงี้ย ก็ทำให้เด็ก apnea ได้แล้ว คืออะไรปุ๊บ เกิดอะไรปุ๊บ ก็ทำให้เด็ก apnea ได้ ค่ะ การรักษาเขาก็เลยจะต้อง stimulate ก็คือเป็นการดีด ปลายเท้า ดีดปลายเท้า มีการลูบ ใช่ค่ะ ลูบนวดเนาะ แล้วก็จะท่านอนหงายแล้วก็ suction ค่ะ กรณีที่แบบเกิดจาก sepsis เนาะ ก็ให้ ATB ค่ะ คือเกิดปัญหาตรงไหนให้แก้ตรงนั้น ใช่ค่ะ แล้วก็ monitor apnea ตลอดด้วย ต่อมานะคะก็ เป็น MAS ค่ะ ก็คือ Meconium Aspiration Syndrome นะคะ อันเนี้ยค่ะ ก็คือมีขี้ปนในน้ำคร่ำ มีขี้ปนในน้ำคร่ำ ก็คือมันอาจจะเกิดจากว่าถ้าคุณแม่ใช่ไหมคะ อาจจะเกิดจากคุณแม่หายใจแบบมีหายใจเหนื่อยหอบ มี IPH เอ้ย PIH ค่ะ ครรภ์เป็นพิษนะคะ แล้วเด็กทารกเนี่ยมันอาจจะเกิดจากว่า fetal distress นะ หรือว่า สายสะดือพันคอเงี้ย ก็ทำให้น้องเกิดได้ ทำให้น้องเป็น MAS ได้ค่ะ การพยาบาลสำคัญเลยอย่ากระตุ้นให้น้องร้อง อย่ากระตุ้นให้น้องร้อง อย่ากระตุ้นให้ stimulation อย่าไปกระตุ้น คือให้น้องอยู่เฉยๆ แล้วเราก็จะใส่เป็น meconium aspirator นะคะ คือเป็นการที่แบบ suction ด้วยเครื่องเนี้ย ค่ะ ก็คือ แล้วก็อาจจะใส่ tube แล้วก็ให้ ATB ต่อ เพราะว่าขี้มันสกปรก มันมีเชื้อโรค ก็ต้องให้ ATB ต่อนะคะ ต่อมานะคะ ก็ sepsis ค่ะ sepsis นะคะ ก็เรื่องของ preterm เนาะ ภูมิคุ้มกันมันยังไม่แข็งแรงอะค่ะ ก็จะเสี่ยงเป็นได้ง่าย หรือว่าถุงน้ำคร่ำแตกเกิน 24 ชั่วโมง หรือขณะการคลอดมันมีความผิดปกติ มีความที่ไม่สะอาด เช่นคุณแม่ที่เอา ใบมีดโกน ตัดสายสะดือเองเนี่ย อาการเนี่ยเขาจะไปทุกระบบเลย สิ่งสำคัญเลย ท้องอืดสะดือแดงคือ sepsis ค่ะ แล้วก็ซึมร้องกวนเนี่ยไม่ดูดนมเนี่ยก็ sepsis ตัวลายชักเกร็งนะคะ การรักษานะคะให้ ATB ค่ะสำคัญที่สุด และให้ออกซิเจนบล็อกค่ะ อาจจะมีการตรวจ CHF มือที่ข้างหลังด้วย แล้วก็ติดตามผลแลบนะคะ ทำความสะอาดตาก็ด้วยน้ำต้มสุด สะดือก็ด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นของโรค NEC ค่ะ NEC คือเป็นโรคที่เกี่ยวกับว่ามีการ สาเหตุคือมันมี infect ในลำไส้ หรือเป็นการกินนมใช่ไหมคะ แล้วก็มีการที่ ขาดเลือดไปเลี้ยง คือมันเริ่มต้นจากว่า preterm มันมีน้ำหนักน้อย พอน้ำหนักน้อยปุ๊บเลือดก็น้อยไปตามตัว คราวนี้ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเลือดไปเลี้ยงสมองก่อน เลือดมันต้องไปเลี้ยงสมองก่อนเป็นหลักเนอะใช่ไหมคะ เป็นออร์แกนเนาะ ก็ลำไส้ก็มา แต่มันมาสมองก่อน แล้วคราวนี้มันเลยกลายเป็นว่า อ้าวไปสมอง ไปนู่น มันน้อยอะเลือดมันน้อย เพราะเลือดมันน้อยอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ขาด ส่วนหนึ่งก็คือ เลือดไปเลี้ยงไม่พอ แล้วทำให้ว่าลำไส้มันนิ่ง แล้วเราฟีดนมไปลำไส้นิ่งปุ๊บ มันก็หยุดดิ มันไม่เคลื่อนไหว เท่ากับว่ามันกลายเป็นว่าคั่งอยู่ในนั้น แล้วมันก็ เน่า พอนิ่งเท่ากับเน่า พอเน่า ก็เลยกลายเป็นว่า infect ค่ะ แล้วก็ เกิดจากกินนมเมื่อกี้แหละ ที่กินนมบอกไป ขาดเลือดไปเลี้ยง ก็คือตอนแรกที่บอกว่าเลือดมันน้อยเนาะ ก็เลยทำให้เกิดได้นะคะ คราวเนี้ย ต่อมานะคะก็จะมีอาการท้องอืด นมค้างในท้องฟีดไปเนาะ อาเจียนเป็นน้ำดีนะคะ เอ็กซเรย์เนี่ยก็จะพบว่าลำไส้มีแก๊ส เป็นแก๊ส เป็นแก๊สเป็นลำไส้จะพองเหมือนลำไส้โป่งพอง ใช่ค่ะ แต่อันนี้มันเป็นแก๊สโป่ง ต่อมานะคะ การรักษาก็คือ NPO เลยค่ะ NPO แล้วก็อาจจะใส่ OG เนาะ OG ทิวไป เพื่อระบายแก๊สที่มันท้องอืดอะท้องมันโป่งอะก็ต้อง ระบายแก๊สออก แล้วก็ วัดรอบท้องทุกวันค่ะ อาจจะให้ ATB ด้วย เพราะว่ามันเกิดจาก infect ไง มันมีเชื้อแบคทีเรียที่มันไปโตใน ที่มันเกิดจากเน่า แล้วมันเป็นแบคทีเรีย ใช่ค่ะ อาจจะผ่าตัดส่วนที่เน่าด้วย ต่อไปนะคะ hypoglycemia ค่ะ hypoglycemia เนอะก็คือที่มันต่ำกว่า 40อะค่ะ แล้วก็สาเหตุก็คือเกิดได้หลายอย่าง เครียดก็เกิดได้ เครียดก็ทำให้มี hypoxia แล้วก็ออกซิเจนต่ำได้ น้ำตาลก็ต่ำไปด้วย แล้วคราวนี้ preterm เนาะ ตัวเย็นง่าย มันก็ใช้เมตาบอลิซึมอะเยอะ ก็ใช้น้ำตาลนี่แหละ ก็เลยใช้น้ำตาลเยอะ เลยกลายเป็นว่าน้ำตาลที่อยู่ในเลือดน้อย ใช่ค่ะ มารดาที่ส่งผลต่อ มารดาที่เป็น DM แล้วส่งผลต่อน้อง ก็คือตอนแรกนี่ได้รับ น้ำตาลจากแม่เต็มๆ แต่พอคลอดออกมาตัดสายสะดือปุ๊บ จากที่ได้รับน้ำตาลเต็มร้อยกลายเป็นว่าน้อยหนึ่ง ก็ทำให้น้ำตาลน้องต่ำได้นะคะ การพยาบาลนั่นแหละค่ะ ก็จะอาการก็จะมีสั่นผวาที่ชัดเลย สั่นผวา ร้องเสียงแหลมตัวเย็นใจสั่นนะคะ การรักษาก็คือให้นมทันที ให้ดื่มนมทันที หรือว่ากรณีที่เด็กไม่มีการหายใจเร็วนะคะ แล้วก็ให้ 5% DN water ใช่ค่ะ แล้วก็ คุมไม่ให้ sub temp ก็คือเรื่องไม่ให้ คุมไม่ให้ sub temp ก็คือให้ keep warm อะค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ROP ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องตานะคะ ซึ่ง ROP เนี่ยมันเกิดจากว่าไอออกซิเจนนี่แหละ พิษจากออกซิเจนช่วงแรกค่ะ มันทำให้น้องอ่ะ ตาน้องอ่ะเกิดเป็นพิษ แล้วน้องอาจจะแบบอนาคตถ้ามันยิ่งนานๆไปอ่ะน้องอาจจะแบบตาบอดได้ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเกิดจากเส้นประสาทอ่ะ เส้นที่ไปเลี้ยงของ ตา มันกลายเป็นว่าโดนพิษอ่ะ มันไม่สามารถที่จะ โตได้อะค่ะ ไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงตาได้ เหมือน คือประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือที่โดนพิษบ่อยๆจนจากตรงนี้ปกติกลายเป็นแบบนี้แล้ว เนี่ย แล้วคราวนี้มันก็เลยต้องกลายเป็นว่า ต้อง แต่อันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าออกซิเจนนะมันมากกว่า1เดือนหรือว่ายังไงไม่ได้เกี่ยวกับเวลาแต่เกี่ยวกับพิษแล้วก็มีแรงดัน การพยาบาลก็คือ การรักษาก็คือให้จี้ไฟเย็น จี้ไฟเย็นเอาใช่ค่ะแล้วก็ตรวจตาซ้ำทุก 1-2 วีคแล้วก็การป้องกันก็คือน่าจะต้องควบคุมแรงดันแล้วก็ ออกซิเจนค่ะมาให้อยู่ประมาณ ไม่เกินให้ประมาณ 88-92 ค่ะแล้วก็นัดตรวจตาทุก1เดือนด้วยนะคะแล้วก็ควบคุมบัตรแก๊สเนาะ แล้วก็ดูแลให้ออกซิเจนเท่าที่จำเป็นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่อง hyperbilirubin ค่ะ hyperbilirubin นะคะก็คือ ได้รับสารเหลืองค่ะจะมี2อย่าง2ชนิดค่ะถ้าเป็น physio ถ้าเป็น physio เนี่ยจะเป็นแบบว่าเหลืองธรรมชาติเหลืองแบบว่าไม่อันตรายเดี๋ยวก็หายไปได้เองคือ พบหลัง24ชั่วโมงแล้วค่ะหายได้เองคือการพยาบาลคือส่งเสริมให้น้องกินนมเยอะๆให้น้องขับสารเหลืองทางอึ ก็จะหายเป็นปกติแต่ถ้าเป็นชนิดที่2นี่คือเป็น patho คือเหลืองจากโรคค่ะเหลืองจากโรคเช่น RBC มันแตกG6PD ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของ หมู่เลือดไม่เข้ากัน ให้เลือดแล้วมันไม่เข้ากันมันก็เลยกลายเป็นว่า มันแตก ทำให้มีการเหลืองขึ้นอันเนี้ยก็ต้องการพยาบาลก็คือต้องไปส่องไฟค่ะไปส่องไฟเพราะกินนมไม่ได้แล้วไม่เหมือนอันแรกอาจจะต้องส่องไฟไปส่องไฟแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นถ่ายเลือดถ่ายหมู่เลือดได้ ใช่ค่ะ การป้องกันเนี่ยต้องเฝ้าระวังเรื่อง kernicterus ค่ะเป็นที่แบบบิลิรูบินมันคั่ง มันคั่ง ค่ะ ถ้าเกิดเนี่ยให้ NPO แล้วก็ suction แล้วก็ vital sign ทุก15นาทีเลย ต่อมานะคะมีเป็น hypothermia ค่ะ hypothermia นะคะก็คือ มี4ชนิดค่ะมีการพา การนำการระเหยการแผ่รังสีการพาคือการที่ว่า ลมมันพามาตัวน้องอยู่ตรงนี้ลมมันพามาเราเปิดหน้าต่างลมมันพา เนี่ยมันทำให้ลมเข้ามาแล้วมันทำให้ น้องตัวเย็นได้ ต่อมาเป็นการนำก็คือการนำก็คือเราไปจับน้องไปจับน้องไปสัมผัสน้องเพราะน้องเป็นคนตัวอุ่นแต่เราเย็นแล้วเราไปจับน้อง ค่ะต่อมานะคะการระเหยการระเหยก็คือการที่น้องตัวเปียกนี่แหละแล้วน้องเพิ่งอาบน้ำมาเสร็จวางปุ๊บ ก็คือ ความเย็นก็ น้องก็ตัวเย็นได้ใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องของแผ่รังสีก็คือผนังมันเย็นกว่าแล้วตัวน้องอะไปวางใกล้ๆผนังอะก็กลายเป็นว่า แผ่รังสี ใกล้ของเย็นนะคะ ขอโทษค่ะแล้วก็การรักษานะคะก็จะเป็น keep warm เลยค่ะให้ keep warm นะคะแล้วก็อาจจะอยู่ใน incu ให้อยู่ในตู้อบค่ะ เลยใช้หลักนิกก็คือหลักนิกก็คือเป็นสันให้อยู่ที่37องศาบวกลบ2ก็คือถ้าน้อง temp อยู่ที่ 36.8 เนี่ยโอเคได้เพราะว่ามัน37บวกลบ2ไงคะแต่ถ้ามันน้อยกว่าเนี่ยต้อง notify แพทย์แล้ว ใช่ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของ การพยาบาลเด็กทารกที่มีพิการตั้งแต่กำเนิดค่ะ เช่นเชิฟ ปากแหว่งเพดานโหว่ใช่ไหมคะ ปากแหว่งข้างในเนี่ยปากแหว่ง เพดานโหว่ข้างใน คือมันจะเสี่ยงสำลักมากกว่าใช่ค่ะในเพดานโหว่เนาะ สาเหตุก็คือพันธุกรรมเลยหรือว่ากรณีที่ว่าแม่ตั้งครรภ์ในช่วงเวลาระยะ3เดือนอะมีเกิดการติดเชื้อทานยาผิดทานยาแล้วมันไปส่งผลต่อน้องหรือเปล่าใช่ค่ะ ก็คือการรักษาเนี่ยผ่าตัดแน่นอนผ่าตัดเลย อาจจะก่อนการผ่าตัดเนี่ยก็คือจะให้น้องอ่ะ ต้องระวังสำลักก็คือให้น้องอ่ะนั่งแล้วก็ดูดด้วยจุกนมที่มันนิ่มนิ่มเนาะแล้วก็สอดลึก สอดลึกด้วยอุ้มเร็วทุกครั้งนะคะแต่พอหลังผ่าเนี่ยเราต้องเฝ้าระวังเรื่องไม่ให้แผลแยกเราก็อาจจะแบบใช้ช้อน ป้อนช้อนน้อยๆป้อนน้องใช่ค่ะ แล้วก็งดดูดนะคะแล้วก็เช็ดด้วย NSS ห้ามให้เด็กร้องห้ามให้เด็กร้องเด็ดขาดไม่งั้นแผลจะแยกค่ะ การป้องกันเนาะการที่จะดูว่าแบบ มีปากแหว่งเพดานโหว่ไหมก็อาจจะต้องให้คุณแม่มาอัลตราซาวน์นะในช่วงที่24 วีคค่ะ ต่อมา จะเป็นเรื่องฟิตTF ค่ะ อันเนี้ยเขาจะมี ผิดปกติตรงที่ว่า TF อ่ะมันจะเหมือนกระเพาะอาหารกับปอดอ่ะ มัน ต่อกัน มันมีความผิดปกติอะค่ะมันเลยทำให้กลายว่าอาการเนาะมันจะมีน้ำลายไหลตลอดเวลาเลยตลอดเวลามากฟูมปากนะคะการรักษาก็คือต้องผ่าตัด บางทีน้ำลายอันเนี้ยไหลมาปุ๊บ ไปหลอดอาหารเนี้ยไหลไปที่หลอดลม มัน ก็สำลักเกิดอะไรหลายๆอย่างเนาะก็การพยาบาลก่อนเนาะก็คือก่อนผ่าตัดก็คือต้องระวังสำลักก็คือให้ suction แล้วก็นั่งเพราะว่าน้ำลายจะเยอะมากแล้วก็หลังก็คือไม่ให้แผลแยกค่ะระวังไม่ให้แผลแยกเลยก็คือ suction ทดลองการกิน ต่อมานะคะเป็น น้องไม่เรื่อง imperforate ค่ะ anus ค่ะน้องไม่มีรูทวารค่ะก็คือ อาการนะคะไม่มีรูทวารเนาะแล้วไม่ถ่ายขี้เทาภายใน24ชั่วโมง การรักษาก็คือต้องไปถางรูทวารค่ะอาจจะใช้เทียนหรือว่าใช้ประหลอดในการแหย่ ก็คือแหย่ประมาณ 2-3 เดือนอะ แล้วก็แหย่เช้าเย็นทุกๆวันค่ะก็ต้องหรือทำ colostomy หรือผ่าตัดให้มีรู หลังผ่าตัดเนี่ยต้องระวังว่ารูมันจะกลับไปปิดหรือเปล่าก็ต้อง observe เรื่องตรงนี้ค่ะต่อมานะคะดาวน์ซินโดรม ดาวน์ซินโดรมก็คือคู่ที่21อะมันผิดปกติ ค่ะ อาการเนาะศีรษะก็จะแบน ตาชี้ จมูกแบนจมูกไม่มีดั้งอะค่ะ คอก็จะสั้น ด้านหลังคอสั้นตาเฉียงขึ้นเนาะ ลิ้นก็จะใหญ่ ค่ะ การพยาบาลนะคะก็ดูแลให้เขาอะค่ะได้รับสารอาหารที่เพียงพอค่ะแล้วก็แนะนำแม่ค่ะให้เขาอะให้อยู่ในโรงเรียนที่ปกตินะเพราะว่าเป็นการส่งเสริมน้องพัฒนาการ ให้ส่งเสริมพัฒนาการที่เร็วที่สุดตั้งแต่เดือนแรกที่เกิดเลย1เดือนปุ๊บส่งเสริมพัฒนาการเลยแบบคนปกติ ค่ะ spina bifida นะคะก็คือจะเป็นเรื่องที่ว่ามี ออกมาด้านหลัง มี ประสาทอะ มาข้างหลังอันเนี้ยก็คือ กระดูกอะคือความผิดปกติคือจาก neuropore อะค่ะไม่ปิดกระดูกเนาะแล้วก็สันหลังไม่เชื่อมต่อกันนะคะทำให้เกิดความผิดปกติของไขสันหลังมันเปิดเนาะคราวนี้การรักษาเขาต้องเป็นการที่ผ่าตัดค่ะเป็นการผ่าตัดซ่อมแซมรอยโรค หลังเกิดเนาะหรือว่าทำ VP shunt ได้ค่ะลดการติดเชื้อเนาะแต่หลังทำเนี่ยต้องให้นอนคว่ำนะคะนอนคว่ำหรือนอนตะแคง ห้ามนอนหงายเด็ดขาด โอเคค่ะเรื่องนี้นะคะก็เป็นการจบเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ